อุ้ย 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 กูสามกระบอกโดนสามกระบอกติดเลยโอ้ดูดังคลุกเลยนี่ วันนี้หมานกันละ จริงเหรอ อุ้ย
หางโผล่
หางโผล่ <laughs> นี่นี่นี่ นี่ไง ได้อีกนะ นี่ นี่อุ้ย โอ้ยสนั่นครับวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนานา FC ช่องวิถีพื้นบ้านเดลิเวอรี่นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะด้านหน้านี่พี่โรดนะครับ
โดน
โดนเลยเหรอกระบอกแรกโดนเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้มากู้กระบอกดักปลาไหลกันครับ
อุ้ยสองหาง
ฮะ
สองหาง
ไหน
มีสองหางหางโผล่มา
เออเลยหางโผล่หางโผล่ไหนดูหน่อย
สองหาง
โอ้กระบอกแรกโดนสองหางครับ นี่นี่นี่ อ้าวไปไปไป
เอาออกไว้ตรงนั้นก่อน
อ่ะ แม่กระบอกแรกก็หมาเลย
อุ้ยโดนพี่เด็ก
อุ้ย
โอ้หนักตื้อเลย
หนักเกอ เฮ้ย
อุ้ยข้างนี่
อ่ะ ให้ดังคึกเทดังคึกหน่อยฟังเสียงหน่อย เออ
มันไม่เห็นนะครับไม่ได้ดัง มันเหมือนพัดกัน
ฮะนั่นไง
เนี่ยพี่เดี๋ยวดูสองตัวแล้ว
โอ้โห โอ้โหกระบอกนี้ น่าจะสองตัวครับใหญ่เบ้อเร่อเลย อุ้ย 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 กูสามกระบอกโดนสามกระบอกติดเลยโอ้โหดูดังคลึกเลยนี่ อุ้ยเผลอๆกระบอกนี้มากกว่าหนึ่งตัวแล้วพี่โรด นี่
มองเห็นไหมพี่
เหลือบเหลือบไหม
เหลือบๆครับ
นี่ โอ้ โห เพิ่งมาบุกทุ่งนี้ครั้งแรกนะพี่โรดนะโอ้โอ้เด็ดครับเด็ดไปไปกันต่อ
ใช่ครับ
วันนี้หมานกันละ จริงเหรอ เฮ้ยทำไมมันแลบ้ายอขนาดนั้นน่ะ กระบอกที่สี่ก็โดนเหรอ
ใช่ครับ
กระบอกของไม่โรดเท่าไหร่เนี่ย
สิบเท่าไหร่มัน17หรือไง
17เหรอ
เหมือนสองตัวหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ หนักปะ
หนักเหมือนสองตัวพี่
เออ เฮ้ยแม่
มีสองตัว
ไม่ได้กระบอกนี้ ไม่ได้ไม่ได้ครับ
โอ้ยดิ้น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 
เฮ้ย
ดิ้น ดิ้นพี่
เฮ้ย อู้ น่าจะโตนะไหนจับหน่อย
ดิ้น
กระบอกที่6ได้ครับ
กระบอกจะแตก
เออ อุ้ยตัวโตตัวโต อุ้ย
หางโผล่
หางโผล่ <laughs> นี่โอ้ อู้ เนี่ย โดนอีกแล้ว โอ้ หางโผล่หางโผล่ เอา แหม่สุดหมานแล้วครับคลิปนี้ยิ่งพูดยิ่งเหมือนยิ่งยุนะพี่โรจน์เนาะโอ้โห
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ เหลืออีก น่าจะ7กระบอกครับ เป็นไงพี่
โดนกระบอกนึงครับ
โดนเขาเหรอ
ใช่ครับ
นี่ไง ได้อีกนะ แบกกระบอกตามตูดหนักนั่นเนี่ยพี่โรจน์นะกระบอกฟ้านี่สุดๆครับ ชุดนี้เลือกแต่ที่ได้ตัวกลับบ้านนะพี่โรจน์นะ
ครับ
เดี๋ยวไปเทลุ้นกัน โอ้ เป็น10อะครับที่เข้าเนี่ย มา
ก้อนไอ้วินนอน
ไปครับกลับบ้านกัน
อะไร 9 10 11 11กระบอกครับ
กี่กระบอกนะ
11
11จาก
จาก17
17โอ้โหอ่ะเริ่มมาพี่
เนาะ
เบาไปหาหนักใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> มีเปล่า
เอ้า
ไม่ออกเหรอ
ไม่ออก หัวดิ้น
ติดทัว ขับรถมาไกลน้ำแห้งมันเลยเหนียวแล้วว่ะ ตัวหนึ่งใช่ไหม
ครับ
มาเท่าไหร่ละ โอ้ดิ้น โอ้โหสองตัวนี่ก็ไม่เล็กนะนี่
อ๋อ
มาไหมมาหนึ่ง มีป่ะหมดอะ กระบอกละตัวครับ
อุ้ยสองหัวแล้ว
สองหัวเหรอ <laughs> บิโลสองหัว นี่สองตัว โอ้
น้ำ
น้ำแตกออกมาต่อ ดูใกล้ๆบ้างครับ
เกี่ยวหน่อย
โอ้ตัวนี้โต
มีตัว
มีตัว สองตัวนะ
สองตัวครับ
มาอีกมาอีก
อุ้ยหัวให้ดู
โอ้ยนี่ให้ดูหัวก่อนเอา
ไม่ออก ค่อยๆออกมา ค่อย
ถ้ากระบอกโตหน่อยเนี่ยแล้วตัวไม่โตมากมันก็จะกลับหัวได้นะพี่โรนะ
ๆครับ
แม็กก็มาแล้วแม็กก็มา <laughs> เอาตัวนี้ตัวน้อย สองตัวเหรอ
สองตัวครับ
โอ้สองตัว แต่กระบอกละสองตัวหลายกระบอกกันเนี่ย
ครับ
ปลาไหลมันชอบกระบอกฟ้าหรือเปล่าพี่โรจน์ <laughs> โอ้ตัวนี้หางกุดแต่ใหญ่ครับ
อ้าวนี่หางกุด ครับ
นี่โอ้ย โอ้ยสนั่นครับวันนี้ โอ้ย ถ่ายกันยาวๆเลยครับ มาละ โอ้ตัวนี้ก็โต อันนี้คือหนักกว่าเพื่อนเหรอ
หนักครับ ใช่ครับ
อันนี้ดูใกล้ๆหนักกว่าเพื่อน ดูนะอู้มาแล้วอุ้ยตาย
อ้าวตายตัว
ตัวหนึ่ง หรือว่ามันแน่นกันไป
เหมือนจะแน่นครับ
มาสอง อู้สองตัวสวยๆอ่ะแล้วก็บอกสุดท้าย นี่ตายละตัวหนึ่ง แต่ยังน่าจะทำกินได้ครับ ดูกระบอกนี้นะหนักสุดเหรอ
หนัก
อุ้ยมาอีกตัวตายต้องใส่แน่นเนาะ
อ้าวตาย สงสัยมันจะแน่น
แน่นกันเกิน
อ้าวไม่ออกโผล่หัวมาแล้วไม่ออก
<laughs> ดูนะ นี่หางมาแล้ว
หัวจะหางเนี่ยออกเนี่ย
มา
ยังอยู่ตัวครับอุ้ยสามตัว
อีกตัวสามตัวเลยเหรอ ถึงว่ามันมีตายมันแน่นกันเกินอ่ะ กระบอกสุดท้ายสามตัวครับทุกคนโอ้
ตัว
นี่ อันนี้หยิบตัวตายเอาพี่ นี่อ่ะครับ ดูสิได้กิโลพี่ ตั้งเลย ครึ่งถุงอ้วนนะเนาะ
3 โลพอดี3 โล 1
โอ้3 โล3 โลเกือบ3 โล 1แล้ว
ครับ
ทั้งหมดของคลิปนี้นะครับนี่ตัวนี้ใหญ่สุดป่ะ แหม ก็เดี๋ยวผมจะแบ่งปลาไหลชุดนี้เนี่ย เอาไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราเหมือนเดิมเนาะไปครับ ก่อเตาตั้งกระทะกันอีกแล้วนะนายช่าง
ครับ
วันนี้วันศุกร์เพิ่งเลิกงานใช่ไหม
ครับ
มาทำครัวพื้นบ้านกันเนาะ วันนี้นี่ทำเมนูอะไร
ครับผม ผัดเผ็ดปลาไหลสมุนไพรพื้นบ้านครับ
ผัดเผ็ดปลาไหลสมุนไพรพื้นบ้าน
ครับ
เมนูนี้เนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะมากๆนะครับบอกช่างณเดชน์ให้ทำ เมนูปลาไหลใส่สมุนไพรหน่อยเนาะ
ครับ
ก็สมุนไพรที่รู้ๆกันนั่นใช่ไหม
ครับ
ผงอะไร
อาริกาโน่
ออริกาโน่ คลิปนี้จัดให้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวดูกันเรื่อยๆครับผม ปลาไหลสดๆที่เราไปดักกันมานะครับ เครื่องก็มีอะไรบ้างเนี่ยนะช่าง กระชายนะ
กระชายใบมะกรูดฉีก พริกไทยอ่อน
ไทยอ่อน
ใบยี่หร่าพริกแดงแล้วก็น้ำพริกแกงครับ
พริกแดง แล้วก็ ผงออริกาโน่ใช่ไหม
ครับ
นี่นะ
ออริกาโน่
<laughs> ใส่น้ำมันแล้วก็เอาพริกแกงลงใช่ไหมนายช่าง
ครับ
ผัดพริกแกงกันก่อนครับผม น้ำพริกแกงวันนี้เนี่ยเราใช้เครื่องแกงที่เป็น เครื่องแกงกะปินะนายช่างนะ
ครับ
เป็นพริกแกงแบบตราดครับ บ้านเรานี่เครื่องแกงเขาจะใส่กะปิไปเลยใช่ไหม
ครับตำ
เขาจะไม่ใส่กะปิแยกข้างนอกแบบทางใต้เนาะ
ครับเขาจะตำน้ำพริก พอแหลกแล้วก็จะใส่กะปิลงไปแล้วตำเข้าให้มันเข้ากัน
ก็คือเอามาผัดได้เลยไม่ต้องไปใส่กะปิเพิ่มแล้ว
ครับ
ผัดเครื่องแกงให้หอม
หอมเสร็จปุ๊บใส่ ปลาไหล
ใส่เลยครับ
ลงไป
แหม ไม่เคยเบื่อสักทีเลยครับกับเมนูผัดเผ็ดแบบนี้นะนายช่างนะ
ครับ
มันเป็นกับข้าวพื้นบ้านที่กินได้เรื่อยๆอ่ะ ฤดูฝนเนี่ยก็ต้องปลาไหลแหละครับเนาะ โอ้ยหอมแล้วครับเนี่ย จามกันชิบชับแล้วนะ
ครับเดี๋ยวปรุงรสด้วยน้ำปลานิดนึง
เมนู ผัดเผ็ดในช่างเนี่ยเขาไม่ชอบใส่ผงปรุงรสใช่ไหม
ครับ
ก็คือใช้แค่น้ำปลาเนาะ น้ำมันหอยก็ไม่ใส่ใช่ไหมวันนี้
วันนี้ไม่ใส่ครับ เรามีออริกาโน่
ออริกาโน่ <laughs> จากนั้นเราจะใส่
กระชายครับ
กระชายซอย ภาษาบ้านเราเขาเรียกไข่กระชายนะแบบนี้นะในช่างนะ
ครับ
ก็ มันเป็นไอหัวมันอะเป็นรากอะไรเงี้ยนะ
ครับ แล้วก็จะตามด้วยพริกไทยอ่อน
พริกไทยอ่อนต้องมี
ครับ เราจะเพิ่มสีสันด้วยพริกแดง
พริกแดง โอ้ย ต้องไปตักข้าวรอแล้วมั้ยเนี่ยฮะ
ข้าวสุกยัง
กับแก้มหรือกับข้าวดีนะช่าง
กับแก้มครับ
เนาะ <laughs> เติมน้ำนิดหน่อย เติมน้ำเพื่อรองรับอะไร รองรับผง
อาริกาโน่
ออริกาโน่
อาริกาโน่จะได้ออกรสชาติ เราก็โรยด้วยครับผงอาริกาโน่
ออริกาโน่ ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับทุกคน เป็นเครื่องปรุงหนึ่งอย่างเนาะ
ครับ หมดเลย
หมดเลย
<laughs>
ใส่หลายแซ่บหลายป่ะนะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ทำหน้าที่แทนผงชูรสครับเนี่ย เมนูนี้ไม่ต้องชิมใช่ไหม
ครับ
อ่ะ สุดท้ายเราจะใส่
ใบมะกรูด
เครื่องหอมนะ
ครับ
ใบมะกรูดใบยี่หร่าต้องมีครับ ใส่เยอะๆ นี่ แบบนี้เสร็จเรียบร้อยหรือยังครับ อ่ะ
เสร็จเรียบร้อยครับผม
ตักเสิร์ฟเลย หอมฟุ้งแล้วเนี่ย มาครับมา นี่ เสร็จเรียบร้อยครับผัดเผ็ดปลาไหลสมุนไพรพื้นบ้านครับผม เดี๋ยวมาลองชิมกัน
นุ่มเนาะอร่อย ร้อนด้วย
ร้อน
อร่อยด้วย
เผ็ดถึงใจมากๆผัดพื้นบ้านอย่างนี้ครับเครื่องแกงมันถึงมาก
หอม
และไอ้ตัวนั้นอ่ะ มันจะช่วยให้
นัว
กลมกล่อม
นัว
อร่อยอร่อย
เอาอีก
มากินข้าวกันดีกว่าครับผม พี่โรด ไปดักกับเราวันนี้นะวันนี้ถือเป็นตากล้องให้ด้วยครับ <laughs> ก็เดี๋ยวกินข้าวกันแล้วพี่โรดเนาะ
ครับ
ก็ ถ้าเพื่อนๆพี่น้อยเนี่ยชอบงานดักปลาไหลแบบนี้นะครับการดักปลาไหลเอามาทำเมนูพื้นบ้านเนี่ย ยายทำบ้างเปียวทำบ้างใครทำบ้างแล้วก็ครอบครัวเราหลากหลายครับในช่อง ก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะในช่างเนาะ
ครับ
ส่วนคลิปนี้ก็ลาไว้เท่านี้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย